สวัสดีค่ะ ร้าน ต.เจริญการยางนะคะ วันนี้มีของมาลงใหม่หลายชุดนะคะ แล้วก็จะมีเชฟขอบ16นะคะ ราคาพิเศษยาง 215 70 R16 นะคะ เป็นเชฟตัวเตี้ยขอบ16นั่นเองนะคะ ราคาพิเศษอีกแล้วค่ะ แล้วก็จะมี Nissan นะคะขอบ18 มานะคะ มีมาชุดเดียวค่ะ แล้วก็มี MU-X Iconic นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ทีละชุดแล้วก็แจ้งราคาครบนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาชมตัวแรกกันเลยนะคะ คลิปนี้อัปเดตเมื่อวันที่ 18 นะคะ เดือนมีนา พศ 2562 นะคะ ต้องบอกขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลูกค้ามาดูคลิปย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวจะราคาไม่ตรงกันนะคะ เพราะว่าของมาแต่ละรอบนั้นนะคะ ราคาได้มาไม่เท่ากันค่ะ ราคายางป้ายแดงจะมีขึ้นลงตลอดนะคะ ก็พี่ๆก็สามารถติดตามนะคะ ได้ในช่องทาง YouTube นะคะ เพื่ออัปเดตราคาอยู่ตลอดนะคะ เชฟขอบ 16 ตัวเตี้ยนะคะ ตอนนี้นะคะ วันที่นี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ ยกชุดนะคะ ราคาอยู่ที่ 11,000 บาทถ้วนนะคะ เฉพาะยางนะคะ เฉพาะยาง4เส้น 215 70 R16 ดุลวิทย์นะคะ ดุลวิทย์ R611 นะคะ ยางป้ายแดง เส้นสีตุ่มอยู่ชัดเจนนะคะ ยาง4เส้นนะคะ 8,000 บาทถ้วนค่ะ 8,000 บาทถ้วนพร้อมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะคะ ยางเหล่านั้นรับประกัน 2 ปีนะคะ วันนี้ก็มีเข้ามา หลายชุดอยู่นะคะ ตัวนี้เป็น Mazda 3 หรือเปล่านะคะ Mazda 3 ตัวนี้นะคะ มาพร้อมยางโตโยนะคะ น่าจะชุดละ 15,000 นะคะ เอาตีราคาคร่าวๆไว้ 15,000 ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าพี่ๆสนใจ ลองคอมเมนต์หรือโทรมาสอบถามอีกทีนะคะ ราคาตัวนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่านานๆจะมีของมาทีนะคะ ตัวนี้ Civic ขอบ 17 มาพร้อมยางคู่ตัว โยโกฮาม่านะคะ ชุดละ 19,000 นะคะ นี่คือเป็นป้ายแดงเนาะนะคะ แต่ยังเป็นปี 18 อยู่นะคะ เป็นยางเป็นปี 18 อยู่นะคะ พร้อมยางโยโกนะคะ ขอบ 17 ยางเบอร์ 215 50 R17 นะคะ มี 2 ชุดนะคะ ราคา 19,000 นั้นนะคะ ลดหย่อนได้นะคะ พี่ๆสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามนะคะ หรือคอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็น Civic นะคะ เราก็มีหลายชุดนะคะ ตัวนี้ 15,000 เช่นเดิมนะคะ 15,000 เช่นเดิม Civic ขอบ 16 นะคะ Civic นั้นเขาจะมีหลายตัวมากนะคะ จำแต่ละรุ่นยังไม่ครบนะคะ ล้อรีโวนะคะรีโวตัวนี้เป็นดันล็อปดันล็อปชุด 19,000 นะคะยางปี 18 ก็จะมีส่วนลดค่าน้ำมัน 1,000 บาทนะคะ ส่วนลดค่าน้ำมันนั้นแต่ละชุดแต่ละรุ่นนั้นราคาไม่เท่ากันนะคะได้ไม่เท่ากันค่ะนะคะตัวนี้เป็นบิสโตนนะคะบิสโตนนะคะ บิสโตน 22,000 นะคะถ้าเกิดว่าเป็นปี 19 นะคะจะไม่มีส่วนลดค่าน้ำมันนะคะ 22,000 ตัวนี้นะคะเป็น โตโยต้า4รูร้อยนะคะเป็นแม็กยาริสนะคะมาพร้อมยางคู่ตัวบิดโตนนะคะ 13,500 นะคะถ้าเกิดว่าเป็นยางคู่ตัวดันหลอปเนี้ยจะชุดละ 12,000 นะคะ วีออสใส่ได้นะคะยาริสใส่ได้นะคะโตโยต้า4รูร้อยใส่ได้นะคะ ค่อนข้างจะได้ร้อยนะคะ ได้ร้อยเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฟอร์ดนะคะฟอร์ดขอบ16ซึ่งตัวเนี้ยเราจะแกะยางหายนั่นเองนะคะยาง255 70 R16 ดันลอป AT 20นะคะอยู่ที่ 9,000 บาทพร้อมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยนะคะ ในกรณีพี่ๆใช้ฟอร์ดขอบ16ตรงรุ่นนะคะตรงรุ่นที่เอาล้อเก่านะคะมาสลับนะคะได้ใบไปยกชุดจ่ายแค่ราคายางนะคะ 9,000 บาทถ้วนเท่านั้นค่ะนะคะ Nissan นาวาร่านะคะ Nissan ขอบ18นะคะมาพร้อมยางคู่ตัวโตโย A25 นะคะชุดนี้นะคะได้มาครั้งแรกนะคะ จากห่างหายไปนานหลายเดือนนะคะอยากจะใช้โยโหหิวนะคะเพราะว่าเพิ่งจะได้ของมานานๆจะมีมาทีนะคะขอบ18ก็จะเป็นแม็ก แบ็คนะคะสีดำสนิทนะคะสีดำเงาสนิทนะคะ ชุดนี้สัปดาห์ที่เท่าไหร่เนาะนะคะ37ปี18นะคะ ก็ มาพร้อมยางคู่ตัว255 60 R18 โตโยนะคะ ยางนะคะก็ยังเปิดฝุ่นอยู่นะคะยังเปิดฝุ่นอยู่นะคะยังไม่เห็น เม็ดยางอะไรเท่าไหร่นะคะยังเปิดฝุ่นอยู่ แต่สภาพก็คือสวยนะคะตุ่มหน้ายางยังอยู่นะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็น ไททันโฉมใหม่นะคะไททันโฉมใหม่ ที่ออกเปิดตัวมาพร้อมขอบ18นะคะก็เพิ่งจะได้ของมาเป็นชุดแรกเช่นกันค่ะนะคะเป็นล้อไททันขอบ17นะคะมาพร้อมยางคู่ตัวบิสโตนเหมือนกันนะคะตัวนี้ ดุลเลอร์ HP 684นะคะ กลุ่มหน้ายางเส้นสีก็ยังอยู่ครบนะคะชุดนี้ 22,000 ค่ะนะคะชุดนี้ 22,000 ล้อเก่าล้อเดิมนะคะก็รับเทิร์นนะคะ ลองดูนะคะถ้าเกิดว่า ใครใช้กระบะไททันอยู่กำลังจะเปลี่ยนยางพอดีนะคะส่วน ตัวที่เราจัดโปร 15,000 ก็ยังมีของนะคะ แล้วก็จะมาเป็นกระบะ โอ้ยไม่ใช่กระบะนะคะรถเก๋งนะคะ Honda 4 รูร้อยนะคะ Honda Jazz ก็ชุดละ 12,000 ค่ะนะคะ City ใส่ได้ค่ะตัวนี้เป็นแม็ก4รูร้อยนะคะ Jazz City ใส่ได้นะคะ มาด้านะคะมาด้าก็ 12,000 ค่ะนะคะมาด้าขอบ15นะคะตัวนี้จะเป็นยางคู่ตัวดันลอปนะคะส่วนมากมาด้าจะเป็นยางคู่ตัวดันลอปนะคะขอบ15นะคะ 12,000 เช่นกันค่ะรู้สึกว่ามีพี่ท่านหนึ่งสั่งไว้นะคะมีของเข้ามาแล้วนะคะ มาด้านะคะขอบ15ชุดละ 12,000 ค่ะนะคะ แล้วก็ได้ Iconic มาชุดหนึ่งนะคะ เป็น Isuzu MU-X นะคะรุ่นพิเศษ Iconic นะคะขอบ18นะคะชุดนี้น่าจะอยู่ที่ 30,000 นะคะ 30,000 ราคามีส่วนลดนะคะเป็นสัปยางสัปดาห์ที่42นะคะ42ปี18นะคะมาพร้อมยางคู่ตัวนะคะ ชุดละ 30,000 นะคะมีส่วนลดนะคะตัวนี้นะคะมีมาชุดเดียวนะคะตัวนี้ได้มาชุดเดียวนะคะหลังจากที่ไม่ได้ของมาหลายเดือนเช่นกันนะคะตัวนี้มีมาแล้วนะคะพี่ๆที่สั่งไว้นะคะ กริ้งกลางมาก่อนได้เลยนะคะ โอเคนะคะวันนี้ก็ สินค้าที่ เข้าวันนี้นะคะที่รับเข้าวันนี้ก็ได้นำเสนอไปหมดแล้วนะคะก็ขอบคุณพี่ๆที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะ